เสียงออกครับ ที่แน่ๆในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวจะเรียนให้ทราบว่าจะมีคู่มวย จะต่อยกันถึงเกือบจะหลักล้านแล้วครับ
แข้งขวาไหม โธ่
มงคลเดชเล็กกับก้องเมธีนะครับ แจ้งยอดแล้วก็สวนทางขึ้นมา มงคลเดชเล็กวอปัญญาไว
บอกแล้วว่าทั้งใหญ่ทั้งหนุ่ม สวยเลยเนาะ
สวัสดีครับแฟนหมัดมวย วันนี้เนื่องในวันสถาปนาเวทีมวยเพชรพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ศึกชอเพชรทูลในเนื่องวันที่ 18 มกราคม 2556 ผมขอขอบคุณแฟนหมัดมวยทุกท่านที่มาให้กำลังใจผมขอขอบคุณมากครับและนัดหน้า โปรดติดตามรายการใหญ่ของศึกชอเพชรทูลบวกเพชรสุภาพันธ์ของเราในวันที่ 21 คือวันพฤหัสบดีเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2556 ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับแฟนมวย ชาวละเอียดชาวจังหวัดใกล้เคียงที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้เกียรติ มาให้กำลังใจศึกชอเพชรทูล ซึ่ง น้องแฟดชุนกรเพชรทูล ได้จัดศึกครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อสมนาคุณ วันเกิด birthday ของตัวของผมเองชูชาติเพชรทูลครับวันนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่แฟนมวยมาล้นหลามให้กำลังใจซึ่ง วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ชัยภูมิก็มีการจัดชกมวยที่มัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นก็มีการจัดชกมวยแต่แฟนมวยก็มาให้กำลังใจชาวจังหวัดของเราอย่างล้นหลามต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ และโอกาสหน้านะครับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ชมศึกใหญ่ชอเพชรทูลบวกเพชรสุภาพัฒน์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับแฟนมวยคงจะมาให้ความสนับสนุนศึกครั้งนี้อย่างล้นหลามเหมือนเช่นเคยขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ